ลักษณะของด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของตะขอ นะครับ ตะขอที่ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นโซ่ แล้วก็ขึ้นไปก็เป็นตะขอเกี่ยว นะครับ ตะขอล็อก แล้วก็ประกอบด้วยสาย นะครับสายสำหรับ คล้องเพลา เป็นการ test แบบ simulate นะครับเดี๋ยวบัสอ่าเราคล้องสาย นิรภัยเข้ากับเพลาเรียบร้อยแล้ว นะครับโดยหน้าตอนนี้ ตอนนี้เลยนะครับ ตัว ตัวน้ำหนักของรถคันนี้ก็ของเพลาหลังอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่ากิโลนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะจำลองโดยการยกเพลานะครับอ่าบาสเริ่ม ยก ยกเลยครับ ขณะที่ยกเพื่อจำลองเนี่ยเราก็จะดูในส่วนของหน้าจอ นะครับเราจะสมมุติว่าเหตุการณ์นี้ก็คือบรรทุกน้ำหนักเข้าไปกี่กิโล นะครับ อ่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น ในขณะที่ ตัวสายนิรภัยก็จะเริ่มตึง นะครับตัวเบรกก็จะยกตัวขึ้น นะครับ โอเคตอนนี้น้ำหนัก เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย โล ถ้าเราจำลองว่าเราบรรทุกห้าร้อยกิโลแล้วเราก็ทำการ test เบรกที่ตรงนี้ได้เลยอยู่ที่น้ำหนักที่เราต้องการ test การ test ก็ test ตามปกติไปเลยเพียงแต่ตอนนี้เราเป็นการจำลองที่ เพลาหลังที่น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโล นะครับ การ control ก็จะผ่าน รีโมท นะครับเครื่องก็จะทำงานตามปกติเลย เพียงแต่อยู่ภายใต้การจำลองน้ำหนัก นะครับ ทำการ test อีกรอบนะครับ โอเค หลังจากทำการ test เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการเอาตัวเบรกนะครับแบบ simulate ลงอ่ะเอาลงครับบัส อ่านี่นะครับเอาลง น้ำหนักก็จะค่อยๆกลับลงมาเป็นน้ำหนักเดิมของตัวรถเปล่า นะครับตอนนี้ตัว simulate ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการถอดก็เหมือนกับถอดโซ่ธรรมดา เอาเลย มาไหน ส่งไปให้